สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิมวันนี้ลุงจะพาไปลองทำปลาดุกทอดผัดพริกแกงแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกแกงเผ็ดซื้อมาจากตลาด น้ำปลาน้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูดซอย น้ำมันพืช และก็พริกชี้ฟ้าแดง ตามด้วยปลาดุกทอดพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ทุกอย่างพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่า น้ำมันพืชใส่ลงไป ตามด้วยพริกแกง ผัดไฟอ่อนๆผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงหอม เติมน้ำลงไปหน่อย เติมน้ำไปอีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะแห้งไป เอาละพริกแกงหอมได้ที่แล้วปรุงรสเลย น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลปี๊บ ใส่ไป น้ำมันหอยใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อยใส่ไปชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ปรุงรสให้ได้ตรงตามความต้องการเลยรับประกันอร่อยแน่นอน ตามด้วย ปลาดุกทอด ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเลย แล้วก็ใบมะกรูดซอย เอาละใช้ได้ละเสร็จ ปิดแก๊สเลย เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับปลาดุกทอดผัดพริกแกงแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว ปรุงรสให้ได้ตรงตามความต้องการรับประกันอร่อยแน่นอน หากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแน่เด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย